ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่อย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับ คุณสามารถ facelift เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นใหม่ เป็นโฉมใหม่ ยังน่าใช้อยู่นะครับ ติดตามชมในคลิปนี้เลยนะครับ ยังครับ ยังไม่เก่าหรอกครับ จากที่ผมได้พูดคุยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ มักจะบอกว่ารถเขาเก่าแล้วนะครับ Mercedes-Benz W สอง สอง หนึ่ง S-Class เป็นรุ่นที่น่าใช้ไม่ว่าจะศักยภาพในเรื่องของเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่าง แล้วก็อุปกรณ์ภายในอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆ ยังไม่เก่าหรอกครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนโฉม อย่างคันนี้นะครับ มาเปลี่ยนเป็น facelift ชุด body part เป็น เอส หกสิบสาม เอส หกสิบห้า เปลี่ยนชุดไฟหน้าไฟท้ายกันชนหน้ากันชนท้ายสเกิร์ตข้าง ได้โฉมใหม่ที่เป็นโฉม AMG เอส หกสิบสาม เอส หกสิบห้า แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ชุด body part เป็นชุดพลาสติก PP เข้ารูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นงานของไต้หวันนะครับ ชุดไฟหน้านะครับ แล้วก็ daytime มาพร้อม ระบบไฟไม่รวนไม่โชว์ onboard นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน และนี่ส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายกันชนท้าย diffuser ปลายท่อคู่ ถือว่าสวยมากและลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่จริงหรอกครับที่บอกว่ารถเก่ารถรุ่นนี้ยังน่าใช้อยู่เพียงแค่คุณบำรุงและทำมันใหม่นะครับ ขัดสีให้สวย เปลี่ยน body part เปลี่ยนโฉม ขนาดประตูนะครับ เทคโนโลยีดูดประตูยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้รถ Mercedes-Benz S-Class W สอง สอง หนึ่ง อยู่สามารถมาเปลี่ยนโฉมหรือ facelift เป็นรุ่นใหม่ได้กับทางศูนย์บริการของเรานะครับ ในราคาที่ย่อมเยาท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเมื่อก่อนนี้ในชุด AMG เอส หกสิบสาม เอส หกสิบห้า นะครับในการนำเข้าชุดแท้ๆเนี่ยชุดหนึ่งเท่าไหร่นะครับเป็นล้านนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจัดจำหน่ายเพียงราคาไม่ถึงแสนเท่านั้นเอง และท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนโฉมแบบนี้นะครับเป็น facelift ตัวใหม่ของตัว ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง ให้เป็น เอส หกสิบสาม เอส หกสิบห้า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย รับรองว่าถูกใจถูกราคาและสินค้าตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ